ว้าวฟักทองทำไมน่ะเปทะลุแล้วหรอ ฮะเปทะลุแล้วหรอ เปทะลุแล้วยัง เปทะลุแล้วยังอ่ะเปทะลุแล้วหรอ แหมนี่ฟักทอง
คืออะไรอะ
ฟักทอง นี่ ไม่มา ฮะกินอะไรไหม ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปดูว่า
ไม่ไปหนองคูแล้วหรอ
ในบ้านเรานะคะมีอะไรที่จะทำให้กระรอกกิน
ฮะ
มีอาหารอะไรที่กระรอกจะกินได้บ้างนะคะ
ไปมาแล้ว
ก็ดูกันนะคะก็ นี่ค่ะฝรั่งค่ะสดๆเลยค่ะ นี่นะคะเราจะไปให้กระรอกกินค่ะ จิ้มก่อน กินไหม
พรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน
กระรอกท่าทางไม่ชอบกินผลไม้นะคะชอบกินลูกอมค่ะ
อืม
สักครู่ค่ะ อึ๊บ เอารสสตรอเบอรี่ได้ไหมเนี่ย ไป
ทำไม อ๋อ ไม่ได้ฟัง
ค่ะแล้วลูกอมที่เราจะให้กระรอกกินนะคะต้องเป็นลูกอมซูกัสค่ะ นี่ นะคะเป็นลูกอมซูกัสสีแบบ สีชมพูค่ะกระรอกแบบ กระรอกแปลกค่ะกระรอกชอบกินค่ะ เราจะไปดูกันค่ะว่ากระรอกจะกินหรือเปล่า
ไม่ต้อง โกงทำไม
กินไหม
อยากกินน้ำ อยากกินน้ำเต้าหู้ ให้ม้ากินหมูเนื้อจะ
กินไหม หนามเปล่า
แสดงไปสิ
ไม่กินค่ะกระรอกนี่เดาใจยากจริงนะ
เผลอๆมาน้ำตาลยังละลายไม่หมดเลยตอนเที่ยง เจ๊เขาทำให้ไม่ได้
ขอแนะนำค่ะที่เราจะเลี้ยงกระรอกนะคะเราจะต้องมี
กินสูตรคนอื่น
คุณสมบัติในการเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่แบบตอนเด็กๆเห็นมันน่ารักก็เอามาเลี้ยงเลยแล้วตอนโตเราปล่อยทิ้งมันไม่ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ